สวัสดีครับผม <coughs> เดี๋ยวปรับมุมกล้องก่อน วันนี้จะพาไป ดูงานแข่ง Valorant นะครับ จะเป็นบอกวันหนึ่ง แต่ว่าก่อนไปเนี่ย มาทำงานที่คอมมาร์ทก่อนนะครับ วันนี้มาบูธ Loga เดี๋ยวไปดูกันว่ามีทำอะไรบ้างนะ จะเป็นchallenge นะครับ 1-1 ใครชนะเนี่ยได้ของรางวัลนะจากทาง Loga ก็ไม่ได้เล่นวาโลเลยนะผมช่วงนี้ ไม่รู้จะมาแจกของรางวัลให้น้องๆที่มาร่วมกิจกรรม กี่คนนะ รอบที่แล้วมาแจกรางวัลใหญ่ไปคนหนึ่งวันนี้เนี่ยแจกหลายรางวัลอยู่ เดี๋ยวพาไปดูกันแล้วเดี๋ยวพอเสร็จงานปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะไปงานวาโลนะครับที่ Living Hall นะครับ ตรงแบริ่งนะ ตอนนี้อยู่ไบเทคบางนาก็อยู่ใกล้ๆไป เราไปดูกันวันนี้ โอเค มาถึงแล้วครับผม ไม่รู้เสียง ดังรบกวนขนาดไหนนะ ไม่ได้เอา ไมค์มาด้วยนะครับ น่าจะเสียงค่อนข้างดังเลยที่งาน เดี๋ยวเรา เขาให้สแกนเข้างานด้วยแต่ว่ามือไม่ว่างนะ รีบมุดเข้ามาก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารีบหาบูธ Loga ก่อน นะครับผม เดี๋ยวรีบไปรายงานตัวก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวต้องมา ดวลวาโลตรงนี้นะ นี่ ตอนนี้กำลังวอร์มอยู่ เดี๋ยวรอตอนเที่ยง วันนี้มาแจกของน้อง
พี่เอ๋ยจะแจกกี่อัน
เดี๋ยวแจกทุกคนเลยวันนี้
โอ้โห
ไม่ได้เล่นหลายวันมาก
ถ้าแจกทุกคนคือพี่ต้องแพ้นะ
เอา
<laughs> คนมาเยอะมาก ว้า
ดูคนแจกครับ จะแจกไหมครับ
แจกหรือเปล่า
กดดันแล้วครับ
มีน้องท้าชิง
เฮ้ย สเปรย์
อุ้ย
สเปรย์แพนโต อย่าไปยอมดิ เอออย่าไปยอมดิเราอ่ะ
เอามากเอามาก เฮ้ย ดูเลย
1 hour later.
นี่ครับ เรามาถึงแล้วที่งาน มาถึงเจอพี่บาส
วอกเกอร์ว่ะ
เหมาไอติม เราก็เลยจัดซะก่อนหนึ่งที่นี่
เหมา 2 วันแล้วพี่
เหมามา2 วันละ
ใช่ นี่ต้องทำ vlog มั้ง
มือใหม่มือใหม่
มือสบายเครื่องนี้ดี
เดี๋ยวเข้างานกันดีกว่า Road to Victory นี่ครับผม มาถึงแล้วก็เจอพนักงานต้อนรับ
สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เป็นกาดนะครับ กาดคุมเข้างานไปจ่ายตลาดที่ไหนครับเนี่ย
ลุงอย่าเลยอย่า ไป ขึ้นไป ยูทูบเบอร์หน้าใหม่กินไอติมปากเลยด้วยนะ
ลงทะเบียน อ๋อซื้อเสื้อเหรอนี่ นี่ไปลงทะเบียน นี่มัน ขายเสื้อคีย์บอยครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ถืออะไรตลอดเวลา
เฮ้ยเฮ้ยหยดว่ะ
โตแล้วนะเอ๋ย
หยิบให้ดูไหม
เอ้ยจะทำอะไรฮะ
หยิบทิชชู่มาให้หน่อยดิ
หยิบทิชชู่ออกไปให้หน่อย อ่ะ ง่ายกว่าไหม
เออ
ทำไมไม่ผมถือกล้อง พี่แม่งไม่รู้เรื่องเลยวะ
แล้วมาหาขยะก่อน ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
นั่นไกลไหม
ฮะ
ไกลไหม อ๋อนี่แถวบ้านพี่นี่
ไม่ไกล ผมโคตรดีแล้วว่าจัดที่เนี่ย
บ้านนอกจัด
เฮ้ย เจริญแล้วแถวนี้โอ้
ไกลชิบหาย
ไกล
ไกล
โหมีทุกอย่างเลยเนี่ย
มีแต่คนบอกไกล
ใครบอก
ทุกคนอะ
ไอติมฟรี
อะจริงเหรอพี่เอ๋ย
ที่บ้านเหมาข้างคันเลย
ใช่พี่บ้านเหมา
มันบะม่วง
ไม่ใช่นะเดี๋ยวเนี้ยคือพี่เอ๋ยพูดอะต้องมีแบบว่าเขามีพัฒนาการไง
ไม่น่าเชื่อถืออะ
คือเดี๋ยวนี้พี่เอ๋ยอะมีพัฒนาการคือแบบ เริ่มโกหก
จริงจริงจริง
<laughs> แล้วเขาโกหกหน้าตายด้วยนะ
พี่บาสบอก
จริงเหรอ
แล้วเหมา 2 วันแล้ว
โอเคโอเคโอเคไป
ไปเลย
กินไอติมไง
รู้ไหมว่าจอดรถยากมาก
ไปจอดไหน
คันแรกเลยหน้าปากซอยอุดทางเข้า
ก็บอกแล้วบ้านนอกพี่เคยแถวเนี้ย
ไม่คือมันจะเลยแล้วคนมันมาเยอะไงนึกออกป่ะแถวเนี้ย
ไม่ มันบ้านนอกพี่ยอมรับดิ
แบริ่งนี่ของกินเพียบ
โอ้พี่ยังบ่นเลยไม่มีอะไรกินนะบางนาน่ะ
ก็บางนาคือถ้าบางนาไม่มีแบริ่งนี่คือ
โซนเดียวกันโซนเดียวกัน
ไม่มันอีกโลกหนึ่ง
มันบ้านนอกบ้านนอก
นี่ทางเข้าเหรอ
ต้องเข้าฝั่งน้ำหญิง
ต้องเข้าฝั่งห้องน้ำหญิง เอาเปิดน้ำเลยครับ
เรามีเรื่อง พี่เข้าไปก่อนเลย
โอ้โห เอาเลยครับ อันนี้ตีที่ตบเราบ่อยๆ
มาเชียร์ใคร
ไอ้ทีมนี้อะไร โอ้ยนี่อัดอยู่นะ อ้าว นี่ครับถึงงานแล้วดูบรรยากาศก่อน เอาสรุปเข้าตรงไหนเนี่ยเอาไปเลยเอาเชี่ย เอ้าเจอแล้วครับ ฟอก
ครับ
เมาส์ดีป่ะ
ดีครับ
ใช้เหมือนกัน
ตัวมินิหรือตัวธรรมดาพี่
เพิ่งจัดตัวมินิมาเล็กจัดเลยไม่ได้ติดกิ๊บต้องติดกิ๊บใช่ไหม
มันจับรหัสรูต้องติดกิ๊บยังไงมันจับไม่ขนาด
เฮ้ยแสดงว่าโดนเหมือนกัน คืองี้ครับซื้อเมาส์มาเหมือนฟอกเลย แล้วทีนี้มันเล็กไปกำลังคิดอยู่ว่าต้องติดกิ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เจอละ
ไลฟ์เหรอ
บล็อก
อ๋อโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ ฮะ
เมื่อวานพี่โดนอะไร พ่อหมอที่อะไร
อ๋อไอ้เหี้ยกูให้ถูกมาทุกวันแม่งมาด่ากูไม่ถูก ไอ้เหี้ย
บอกอ๋อไอ้เหี้ยให้ถูกแล้วมาด่ากู
กูให้ยันตัวเลขอ่ะ
ให้จะเล่นแบบสูสี
มีอยู่วันหนึ่งตรงมึงมาด่ากูเฉยเลย
มาแล้วมันยิงในสไปเลยครับ
นี่มันบรรยากาศงาน เฮ้ยโหไฟโคตรสวยอ่ะ
แต่มาแล้ว
หอแปลกทุกคน
ครับต้องบอกว่าพลาดเยอะครับ
สวัสดีครับเฮ้ยนี่ CEO Reflex เอากดตัดไปดีครับเมื่อกี้ขออภัย MiTH ชนะไปแล้วนะครับ 2-0 ตอนนี้ นี่เป็นบรรยากาศตอนที่ จบแมตช์ ต่อไปก็จะเป็น MiTH เจอกับ FULL SENSE พร้อมยัง
พร้อมครับ
สัมภาษณ์หน่อยพร้อมยัง
พร้อมอยู่แล้ว
เมื่อวานเชอรีฟนี่เอาเยอะนะทีมพิซซ่าอ่ะ
ครับ
วันนี้จัดอีกป่ะ
ขอตัด
เอา วันเมื่อวานลั่นครับเมื่อวานลั่นวันนี้ก็จะลั่นมั้ง
ต้องลั่นอยู่แล้วต้องลั่นอยู่แล้วเมื่อวานก็ลั่น คุณครับตอนนี้ฮะติดด่านครับผม
ดูดิ
ติดด่านอยู่ตอนนี้ไปไม่ได้ครับ
ผมนะ
นี่ฮะ บิ๊กแบงกันอยู่ครับผม เดี๋ยวแอบก่อน ให้ถ่ายรูป อ๋อ เอามา
อยู่ด้วยกันน่ะ
เอามาอาลีแคทอาลีแคท
สุดยอดพี่
อาลีแคท
แต่ตอนพี่อยู่ด้วยกัน
อยู่กับวาโลเนี่ยแหละ ขอบคุณครับ
ให้หล่อเดิม
เฮ้ย
2 วันติดเลย
เป็นไงพี่วันนี้
สนุกดีครับ
เมื่อวานครึ่ง
สนุกดี
วันนี้เต็ม
ก็เหนื่อยดี14 วันกับงานออนไลน์นี้
พี่เมื่อกี้ผมเห็นคนปล่อยยางรถไอ้คันแรกอ่ะที่จอดอยู่อ่ะ
ไอ้ที่สีดำปะ
ใช่สีดำอ่ะ
รถกูแล้ว
เดียวกลับบ้านไง
ติดตามพี่เลยด้วย Boss Party
ฝากกด Subscribe 2 ทีด้วย
ทีเดียวพี่หรือ
รักเยอะไง
3ทีก็ได้ขอเลขที่
อ๋อเลขขี้ต้องเลขขี้นะ
ใช่ต้องเลขขี้ต้องเลขขี้
ยูทูบเบอร์ว่า
สวัสดีครับ เก็บบรรยากาศเก็บบรรยากาศ
มีแทนต่อไปเอเดสสำคัญที่คนนี้ดีเหมือนกันครับเป็นร้อนนะ
แค่สองคนเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าเห็นตำรวจตรงเส้นได้ตรงนี้เริ่มจับของจ่ายมาทันทีและยังไงดีนะ จากเป็นร้อนไปเหลือแค่ฟ็อกคนเดียวคนสุดท้าย
เมื่อกี้ติดประเด็นนะ
อยู่เซนมาไหมรออยู่ค่อยๆหาจังหวะแล้วมันจะโดนแฟกติดมาก่อน
เฮ้ยเอาดี
เอาดีขวาจะหน้าจะหลังยังไงใจ
ไม่ได้ว่า
นี้ครับมาแล้วครับเอวเชียตามมาที่4-5
นี่ครับผมวันนี้เรามีคนเจ้าชู้มา
ก็คือคุณ Viperdemon สวัสดีนะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้นะฮะ
ไม่ง่ายนะ
อันนี้หัวหน้าแก๊งคนเจ้าชู้
แล้วพี่
แล้วสกอร์จบ
พี่เป็นเลขานุการ
เป็น FC แล้วกัน
ก็คือฟุตบอลคลับ
เป็นแฟนคลับ
ไม่ฟุตบอลคลับเลย
ไม่ใช่ฟุตบอลคลับก็ได้
ไอ้บูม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 เจ้าชู้ไหมไอ้บูมเจ้าชู้ไหมบูม
บูมเหรอบูมเจ้าชู้ว่าเขาถาม เป็นถามว่าบูมเจ้าชู้เปล่า
ไม่เจ้าชู้เหรอ
มาแล้วไงยังไม่หมดหรือเปล่า
ล็อก
อะไรก็ดูดีไปหมดครับพีซีตอนนี้ครับฟูเซนล็อกดาวน์อีก1 วินาทีครับเพื่อที่จะเข้าไปเอา space ใน site A พร้อมกับ spike ปักลงเป็นที่เรียบร้อยเล่นก็ได้เปรียบกว่าแล้วมีสองตัวเดินเข้ามาหาเลยสตอมยังไม่เจอใครตีครับเก่งด้านหน้าจอเส้นที่ดูบาดเจ็บคือจอเส้นไปเสียไป2เหมือนกันครับสำหรับฝั่งเอเบ
แบบนี้ครับมาเลยจาก คนเดียวคนร้ายกับคนที่เหลืออยู่ของ
เฮ้ย
เซนครับเอาดีแล้ว
ตกเป็นของทีมฟูเซน
ตอนนี้ครับผม60 แต้มพร้อมเงินรางวัลครับที่จะได้ไปครับ และมากกว่าที่ครับในซีรีส์นี้ครับปิดเกมในรอบ grand final ไปถึง 3-0 และสำคัญกว่าคือเขาเป็นหนึ่งทีมที่ยังไม่แพ้ใครเลยครับใน format split หนึ่ง
ของดี
รักษา หนึ่งชีวิตได้จน grand final play-off ครับผม
ตายดีครับ
มากๆยาวเลย สุดมากครับสำหรับเปิดหัวครับในศักราชนี้ของเราครับคุณไทย
ต้องบอกว่านี่ก็คือแค่เรียกได้ว่า เป็นหนึ่งก้าวนะที่สำคัญมากๆครับเพราะว่าสปิริต2เนี่ยถ้าได้จริงแต่สปิริต1ได้แน่มาขนาดนี้โอกาส
สวัสดีครับ
สูงมากๆเพราะโอกาสไป Ascension Qualifier สูงมากๆครับแล้วนะครับตอนนี้ครับหมดหน้าที่ของพวกเราสามคนแล้วขอมอบเวทีให้กับ MC เอ้ยและทีมผู้ชนะ Full Sense เลยครับผม